กิ๊บบ์พาคุณไปทำความรู้จักกับตึกระฟ้าและอาคารในแมนฮัตตันนิวยอร์กซิตี้ สหรัฐอเมริกา
Skyscrapers and buildings in Manhattan, New York City, USA.
แมนฮัตตันเป็นหนึ่งในห้าเขตการปกครองท้องถิ่นของนครนิวยอร์กตั้งอยู่บนเกาะแมนฮัตตันที่ปากแม่น้ำฮัดสันประกอบไปด้วย เกาะแมนฮัตตันและเกาะเล็กๆที่อยู่ติดกัน คือ เกาะโรสเวลล์เกาะแรนดันเกาะวาดเกาะกอฟเวอร์เนอร์เกาะลิเบอร์ตี้เกาะเอลลิสเกาะอูตันรวมถึงมาเบิลฮิลล์แมนฮัตตันมีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับ 3 จาก 5 เขตการปกครองท้องถิ่นของนครนิวยอร์กนครนิวยอร์กส่วนดั้งเดิมนั้นมีจุดเริ่มต้นจากส่วนล่างของแมนฮัตตันจากนั้นในปีค.ศ. 1898 พุทธศักราช 2441 เมืองก็ขยายตัวขึ้นถึงแม้ว่าแมนฮัตตันจะเป็นส่วนที่เล็กมากที่สุดแต่ก็เป็นส่วนที่มีความเจริญมากที่สุดบริเวณนครนิวยอร์กเป็นหนึ่งในบริเวณที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในสหรัฐอเมริกาและหนาแน่นสุดในโลกแห่งหนึ่งด้วยจำนวนประชากร 1,634,795 คนในปีค.ศ. 2008 พุทธศักราช 2551 บนพื้นที่ 22.96 ตารางไมล์หรือ 59.47 ตารางกิโลเมตรหรือคิดว่า 72,201 คนต่อตารางไมล์ 27,485 คนต่อตารางกิโลเมตร อีกทั้งเป็นหนึ่งในเขตที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริการายได้เฉลี่ยต่อปีต่อคนสูงกว่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3,100,000 บาทแมนฮัตตันเป็นแหล่งศูนย์กลางธุรกิจวัฒนธรรมและการเงินที่สำคัญของโลกแห่งหนึ่งเป็นที่ตั้งของตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก NYSE บนวอลล์สตรีทและตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเงินในโลกเป็นที่ตั้งของสื่อหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์และบริษัทสื่อต่างๆล้วนตั้งอยู่ที่นี่ทั้งสิ้นแมนฮัตตันมีแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงหลายแห่งรวมถึงพิพิธภัณฑ์และมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติ กิ๊บหวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้กันพอสมควรแล้วนะคะตามกิ๊บมารู้จักตอนต่อไปได้นะคะ